คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่โดนกระแสของโควิด-19 เล่นงานเข้าเหมือนกันอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะปกติเนี่ยหนุ่มอ๋อมเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายชอบเข้าค่ายมวยชอบฟิตเนสมากแต่พอเจอกับกระแสโควิด-19 แบบนี้ทำให้เจ้าตัวต้องงดออกกำลังกายทุกประเภทเลยคือไปยิมก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
ไปค่ายมวยก็ไม่ได้นะคะส่วนที่มีข่าวว่าตัวประกอบติดเชื้อโควิด-19 เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ละครที่ตัวเองเล่นที่สำคัญหนุ่มอ๋อมเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับพี่อั้มพัชราภาตอนที่ไปถ่ายแบบให้กับช่างภาพคนดังพี่ใหญ่อมาตย์โอ้โหแล้วก็แฟนคลับเขาก็เอารูปเนี่ยคุณผู้ชมเอามาเปรียบเทียบ10ปีผ่านไปหน้าพี่อ้ำไม่เปลี่ยนแต่คนที่เปลี่ยนคือหนุ่มอ๋อมอ๋อมจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ผมไม่ได้ไปมาเร็วๆนี้นะคือไปมาสักพักแล้วครับผมแต่ว่าพอ
อ๋อแต่เพิ่งมาลง
เพิ่งมาลงด้วยแล้วก็พอเห็นข่าวก็เลยแบบก็หยุดไปครับก็มีกลัวบ้างนะครับแต่จริงๆผมว่าไม่ได้แค่ค่ายมวยหรอกครับจริงๆพื้นที่ที่เสี่ยงผมว่ามีหละเกือบทุกพื้นที่เลยตอนนี้ครับมันที่ที่มีแบบแออัดคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับมันก็เสี่ยงได้หมดนะครับนักแสดงร่วมเยอะๆอย่างเงี้ยเข้าฉากงานแต่งงานหรือว่าฉากที่คนเป็นร้อยๆคนเงี้ยโอ้โหก็ต้องระวังมากขึ้น
ที่เราไปเจอพี่อ้ำ
ใช่ไปเจอพี่อ้ำมาครับผมก็ไปถ่ายแบบงานหนึ่งของพี่ใหญ่มาแล้วก็เจอพี่อ้ำสวนกันพอดี ซึ่งไม่ได้เจอกันมาในรอบแบบโอ้โหนานมากเลยครับนานมาก ผมก็ถ่ายคู่ลง Instagram ใช่ไหมครับแล้วมันมีแฟนคลับอะเอารูปที่ถ่ายคู่ สมัย 10 ปีที่แล้วกับรูปปัจจุบันมาเทียบกันแล้วโอ้โห เราก็ดูไปเยอะเหมือนกันเนาะพี่อ้ำนี่คือหน้าไม่ไปเลยหน้าเหมือนเดิมเลยเขาดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่มันได้แค่นี้จริงๆอ่ะไม่รู้พี่อ้ำเขามีวิธีการยังไงเนาะดูแบบสวยดูเด็กตลอดเวลาเลยครับ
ดิฉันก็อยากจะถามพี่อ้ำเหมือนกันค่ะว่าพี่อ้ำดูแลตัวเองยังไงเพราะเห็นปกติเวลาพี่อ้ำอัพอะไรลงใน
ค่ะ
Instagram ก็จะเป็นอาหารหมดเลยคือถ้ากินแบบพี่อ้ำนี่โอ้โหน้ำหนักคุณขึ้นเป็น10
อืม
กิโลแล้วนะ
เขาก็น่าจะกินแล้วก็ออกกำลังกายด้วยเป็นเคล็ดลับหรือว่าถ่ายรูปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพลอย
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ของเราไม่แค่ถ่ายรูปของเรากินจริง
<laughs> เรากินจริงเอา